จิตมารนะครับถ้ายังมีจิตมีใจมีวิญญาณอยู่ ก็เป็นมารนะครับเพราะว่า มารนั้นใช้จิตใช้ใจใช้วิญญาณในการ มโนน้อมไปในภพภูมิภพชาติ นะครับน้อมไปคิดไปนึก ให้เป็นกุศลอกุศลธรรม หรือว่าการไปรู้ กุศลอกุศลหรือว่าการไปจำ กุศลอกุศลไปคิดอกุศลอกุศลกับตัวเองและผู้อื่น ซึ่งจิตมารนี่ถ้ายังมีจิตอยู่นี่มันยังไม่หลุดพ้นนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดพ้นต้องหลุดพ้นจากจิตมารนะครับ เพราะว่าจิตมารนี่มันจะพาไปท่องเที่ยว กับการเวียนว่ายตายเกิดในอารมณ์ อันที่ น่าชอบใจไม่น่าชอบใจมันก็ไปหมด เพราะมารนี่ ความคิดอารมณ์ความรู้สึก นะครับมันเป็นอาหารของมาร นั้นจิตมารจึงหาอาหาร ด้วยการดูฟังดมกลิ่นสัมผัสด้วยการคิดพูดทำ นะครับด้วยการรับจำคิดรู้อาศัยธาตุขันธ์ นะครับเป็นกิเลสมาร เป็นขันธมารเป็นอภิสังขารมารเป็นเทวบุตรมารมัจจุมาร ท่านจึงบอกว่าจิตมารพาไปเกิดไปตาย นะครับ การหลุดพ้นจากจิตมารเสียได้ นะครับเป็นความโล่งใจ เพราะว่าถ้าจิตนำทางเมื่อไหร่แล้วมารพาไปกินเรียบ นะครับมารพาไปย่ำยี บีบบังคับ นะครับทารุณกรรม นะครับให้ไปในกิเลส มารรักโลภโกรธหลงซึ่งเป็นอาหารของจิตมาร ไปขันธมารนะครับซึ่งเป็นอาหารของมารเหมือนกันก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือว่าไปใน อภิสังขารมารอาหารของมาร ที่เป็นบุญบาปกุศลอกุศลปรุงแต่ง นะครับภพน้อยภพใหญ่ หรือว่าเป็นเทวบุตรมารนะครับจิตที่เป็นเทวบุตรมารดำมารขาว มารหญิงมารชายมารเด็กมารหนุ่มมารสาวเฒ่าแก่ เทวบุตรมารนะครับเป็นบุตร บุญธรรมบุตรจริงบุตรธิดา ก็แล้วแต่ก็เป็นอาหารของมารจิตมารหมด หรือว่า มารนั้นอาศัยจิตนะครับที่จะทำให้ เป็นไปในต่างต่างนานา ให้เกิดทุกข์เกิดโทษ เกิดความประมาทเสื่อมโทษทุกข์เกิดความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา เกิดความเพลินพอใจอยากใคร่ นะครับเป็นทุกข์กับอนิจจังทุกข์กับ ทุกขังทุกข์กับอนัตตา ครับ ฉะนั้นการหลุดพ้นจากจิตมารนะครับ จึงจะปลอดภัยไม่อย่างนั้นละมารพา ไป คิดพูดทำ ใส่ใจใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึก ใส่ความคิดความเชื่อ พยายามระลึกตั้งใจ ซึ่งจิตมารนั้นมันพาธรรมทั้งหลาย มาเกิดพาสังขารทั้งหลายมาเกิดพาทุกข์ทั้งหลายมาเกิด ฉะนั้นการที่เราหลุดพ้นไปจากจิตมาร จึงไม่ต้องเกิดเป็นทุกข์กับมาร ไม่ว่าขณะจิตไหน ไม่ว่าภพภูมิภพชาติไหน เพราะมารนั้นอาศัยธาตุขันธ์อายตนะ จึงได้ ใช้เป็นแหล่ง อาหารหรือว่าแหล่งที่อยู่ หรือว่าแหล่งท่องเที่ยว นะครับ ซึ่งมานั้นควบคุมทั้งหมื่นโลกธาตุ นะครับการออกจากโลกก็คือต้องหลุดพ้นจากจิตมาร เพราะเราใช้จิตมารมานาน นะครับมันก็เลย จะถือศีลก็ผิดศีลจะมีสมาธิก็เสียสมาธิมีปัญญาก็หมดปัญญามีศรัทธาก็หมดศรัทธามีความเพียรก็หมดความเพียร มีโลกธรรมก็เสื่อม นะครับ ซึ่งจิตมารนั้นทำให้เจริญและเสื่อมทำให้เกิดและดับทำให้เปลี่ยนแปลงให้เป็นทุกข์ เขาเรียกเป็นเหยื่อล่อ นะครับ ไว้ใช้งานไว้ใช้กรรมใช้กิเลสใช้วิบาก ไว้เป็นพวกพ้องของมาร ฉันจิตเกิดเมื่อไหร่มารเกิดเมื่อนั้น ไม่ว่าขาวดำสีเทา นะครับ ทุกสีนะครับมารกลมกลืนหมดแสงสีเสียง กลิ่นรสผลิตภัณฑ์ธรรมารมณ์นะครับมารตรึงไว้หมด ทุกธาตุทุกขันธ์ทุกอายตนะ นั้นการหลุดพ้นจากจิตมาร เป็นการหลุดพ้น จากการเป็นทุกข์ เพราะว่าการอาศัยจิตมาร หรือว่าการใช้ชีวิตอยู่กับจิตมาร ฉะนั้นหลุดพ้นจากจิตมารไว้ก่อน นะครับจึงจะปลอดภัย เพราะถ้ายังไม่หลุดพ้นจากจิตมารและมันคอยยั่วยุ ยุแย่ นะครับคอยหาเรื่องหาราว นะครับคอย ทำให้เคว้งคว้างเดียวดายอ้างว้าง ทำให้มีกิเลสอุปกิเลสสังโยชน์เมถุนสังโยชน์ นะครับมีนิวรณ์มีทุจริต ซึ่งกิเลสมานั้นทำได้หมด นะครับ ฉะนั้นการที่เราหลุดพ้นจากจิตมาร นั่นแหละจึงจะ พ้นไปได้ผ่านไปได้ ไม่อย่างนั้นดิ้นเท่าไหร่ก็ติดข้องดิ้นเท่าไหร่ก็ร้อยรัดเสียดแทงและผลหล่นเหมือนเดิม นะครับ ฉะนั้นหลุดพ้นจากจิตมาร นะครับเมื่อหลุดพ้นจากจิตมารและเป็นผู้ไร้จิตไร้ใจไร้วิญญาณ นะครับเป็นผู้ไม่ต้องมีมารนำทางไม่ต้องอาศัยมารเป็นอยู่ นะครับหรือว่าไม่ต้องมีมารพาไป เที่ยวกินเที่ยวเล่น นะครับหรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่ในแดนต่างๆทุกภพทุกภูมิ ฉะนั้น หลุดพ้นจากจิตมารนะครับจึงจะเบา จึงจะสบายจึงจะผ่อนคลายจึงจะหายห่วง เพราะที่เราห่วงอยู่ทุกวันนี้ นะครับก็จิตนี่แหละมันทำให้ห่วงกังวล จิตทำให้เกิดกิเลสเกิดกรรมเกิดวิบากเกิดทุกข์ นะครับ ชั้นการเบื่อหน่ายใคร ความยึดมั่นถือมั่นในจิต เห็นจิตมันเกิดดับเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันเป็นจิตมารไม่ใช่จิตเรา เรานั้นไม่มีจิต นะครับ มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา นั่นแหละจึงวางจิตได้เพราะจิตมารนี่มันคอยเกิดทางมโนเป็นมโนธาตุมโนธรรม มโนสังขารมโนวิญญาณมโนผัสสะ มโนสัญญาเจตนา เมื่อจิตมารเกิดขึ้นแล้วใช้ มโนเบียดเบียนตัวเราเองและผู้อื่นเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด พาไปตกอบายตกทุกข์ได้ยากลำบาก นะครับชั้นการหลุดพ้นจากจิตมาร จึงเป็นอิสระอย่างแน่แท้ นะครับไม่อย่างนั้นแล้วเป็นทาส ถึงจะพร้อมทุกอย่างก็ยังทุกข์ยังทรมาน ยัง เป็นทุกข์อยู่ นะครับเพราะว่ามารนั้นให้พร้อมบ้างขาดบ้างเกินบ้าง นั่นแหละคือจิตมาร ทำบุญทำกรรมทำดีทำชั่วทำบุญทำบาปกุศลอกุศล ซึ่งมารก็ครอบงำทั้งหมด ชั้นการหลุดพ้นไปจากจิตมาร จึงจะปลอดภัย จึงจะไม่ต้องเป็นไปตามมารกำหนด หรือว่ามารแต่งตั้ง นะครับหรือว่ามารกำจัด นะครับหรือว่ามารให้ผล เพราะว่าเหตุผลของมารนี่เยอะแยะมากมาย นะครับเราต้องรู้เท่าทันมาร นะครับเพราะว่าเป็นจิตมารจิตทุกดวงที่เกิดขึ้นมานะครับเป็นจิตมารหมด เพราะว่าพุทธะนั้นไม่มีจิตนะครับว่างไม่มีจิต ว่างกายว่างจิต นะครับ แต่มานั้นมันมีกายมีจิต ที่จะใช้หลอกล่อให้ จิตมารกับจิตมารดึงดูดเข้าหากัน ผลักดันกันยินดีร้ายสุขทุกข์ชอบชังเกลียดกลัวเป็นเรื่องสังโยชน์เมถุนสังโยชน์กิเลสทั้งหมดทั้งสิ้น ฉะนั้น หลุดพ้นจากจิตมาร นั่นแหละ จึงจะ ไร้จิตไร้ใจ ไร้ทุกข์ไร้กังวลไร้ห่วง เพราะที่เราเป็นทุกข์เป็นห่วงเป็นกังวลก็เรื่องจิตใจเรื่องวิญญาณ เรื่องอารมณ์ความรู้สึกคำพูดการกระทำพฤติกรรมของสรรพสัตว์ ซึ่งก็เป็นเรื่องของมารนะ สรรพสัตว์นี่เป็น มารทั้งนั้นนะครับ มารเลี้ยงไว้ให้เป็นสรรพสัตว์ นะครับให้เป็นไปต่างๆนานา เหมือนเราเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไว้ฆ่า การที่เรา มารเลี้ยงเราไว้เลี้ยงธาตุเลี้ยงขันธ์เลี้ยงอายตนะไว้เนี่ยเพื่อให้เป็นทุกข์นะครับไว้ฆ่า นะครับไว้ทำให้ทรมาน ฉะนั้นการหลุดพ้นจากจิตมารเนี่ย มันจึงจะฆ่าไม่ได้ไม่มีอะไรฆ่าให้เกิดให้ตาย ไม่มีอะไรให้ทุกข์ นะครับไม่มีอะไรให้ปรุงแต่ง นะครับไม่มีอะไรให้เกิดนิวรณ์เกิดทุจริต นะครับ ฉะนั้นหลุดพ้นจากจิตมารไว้ก่อน เมื่อหลุดพ้นจากจิตมารนั่นแหละ จึงจะเป็นอิสระไม่ต้องคอย ปรุงแต่งจิตแต่งใจแต่งวิญญาณ แต่งกายแต่งเวทนาแต่งจิตแต่งธรรม เพราะแต่งเท่าไหร่มารก็ เอาไปกินเรียบนะครับมารก็ครอบงำ มารก็ตอกย้ำ มารก็ให้จะจึงจ้องต้องตั้งในจิต ผลสุดท้ายก็ อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เป็นอย่างที่ตั้งต้องการหวังปรารถนา นั่นแหละมารหลอกล่อหลอกลวงหลอกหลอน นะครับ ให้เป็นไปต่างๆนานานะครับ ฉันหลุดพ้นจากจิตมารจึงจะหายขาด นะครับจึงจะ สงบเย็นสงบสุขจึงจะเป็นอิสระ นะครับไม่ต้องไปทุกข์กับมารอีกต่อไป นะครับ หลุดพ้นจากจิตมารด้วยกันทุกท่านทุกคน นะครับหลุดพ้นจากจิตมาร เมื่อหลุดพ้นจากจิตมารแล้วก็สงบสติอารมณ์ได้นะครับ หลุดพ้นจากจิตมารก็นิพพานนะครับ